คลิปนี้เตือนภัยจ้า เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ อยากจะเอามาเป็น คลิปเตือนให้ทุกคนแล้วกันนะคะ คือเราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่หรือมันจะเกิดกับเราไหมด้วยความบังเอิญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่วันนี้ได้มา ก็คือมีเมื่อเช้านี้เลยนะคะ มี เบอร์โทรเข้ามา แล้วก็บอกว่าเขาอะเป็นเจ้าหน้าที่กสทช.แล้วก็บอกรายละเอียดว่าแบบถามว่าเบอร์นี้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 ของคุณ เป็นชื่อของคุณคุณได้ลงทะเบียนเอาไว้หรือเปล่าคะ เราก็แบบว่าอะไม่มีแค่เครือข่ายก็ไม่ใช่แล้วกูไม่เคยใช้เครือข่ายนี้ใช่ป่ะเราก็บอกอะแล้วยังไงต่อคะเขาก็บอกว่าพอดีว่าเบอร์โทรนี้ค่ะมีการนำไปทำธุรกรรมแล้วก็เกิดมีผู้เสียหายมากมายมีคนร้องเรียนเข้ามาว่าเป็นเบอร์นี้อะไรเงี้ยเราก็แบบเอาเหรอคือก็ตกใจทีแรกก็ตกใจว่าแบบว่าเอาเหรอแล้วยังไงวะเพราะเราก็รู้ว่า ภัยเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลหรือว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือเราก็ไม่รู้ว่า วันหนึ่งเราจะไปแบบว่า เผลอหรือว่าเราอาจจะไปแบบโหลดแอปอะไรมาแล้วมันติดพ่วงกับพวกลิงก์อะไรพวกนี้มาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็ไม่รู้เลยถูกไหมดังนั้นน่ะ วันนี้ก็แบบว่าอ่ะเราก็ถามเขาไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็อธิบายไปว่านี่เบอร์นี้ไปเปิดที่นี่ตอนนี้วันนี้วันที่เท่านี้วันที่เท่านั้น ปรากฏว่าแล้วสิ่งที่เราได้มาก็คือเขาให้รายละเอียดหมดเลยนะทุกคนเขาให้รายละเอียดแบบว่าดูน่าเชื่อถือมากแต่ด้วยความที่แบบ คือเราเองก็เคยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็การประสานงานมาก่อนใช่ปะเราก็เลยรู้ว่า จับได้อย่างหนึ่งก็คือคำพูดของนางอะพูดเหมือนโรบอทอะพูดเหมือนท่องมาพูดเหมือนอ่านอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าอะแล้วก็ฟังมันไปแล้วฟังเขาไปก่อนละกัน ก็ยังตอนนั้นก็ยังแบบว่า 50-50 ว่าใช่หรือว่าไม่ใช่พอฟังไปปุ๊บเขาก็บอกว่า อย่างเงี้ยคือแนะนำว่าให้ คุณนะคะไปติดต่อเพื่อที่จะให้ทาง อะไรอะปลายทางหรือว่าทาง ที่เกิดเหตุอะค่ะคือจังหวัดนี้เขาก็บอกว่าอ่ะมันไปเปิดที่เดอะมอลล์โคราชใช่ปะก็บอกว่าต้องไปแจ้งที่โคราชอะค่ะเราก็บอกว่าจะไปโคราชเหรอดิฉันไม่ได้อยู่โคราชนะคะก็อยู่ไกลอยู่นะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าเดี๋ยวเรามีบริการคือตอนนี้เขามีบริการที่สามารถที่จะโทรแจ้ง ทางโทรศัพท์ได้นะคะเดี๋ยวเราจะติดต่อให้เขาก็บอกว่าเขาอะชื่อนี้ชื่อนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของกสทช.เราก็บอกว่าเอาเหรอมันดูน่าเชื่อถือใช่ป่ะ พอเสร็จแล้วก็บอกอ๋อได้ค่ะได้ค่ะแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวขออนุญาตโอนสายให้นะคะแล้วก็รบกวนถือสายรอจนกว่าเจ้าหน้าที่จะรับสายนะคะ เราก็รอคือประมาณไม่เกิน1นาทีอะทุกคนมันก็มีคนรับโทรศัพท์ใช่ปะแล้วก็บอกว่าเขาเป็นแบบว่าร้อยตำรวจโทนะเว้ยร้อยตำรวจโทรับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ฟังพอเสร็จแล้วพอเราฟังไปปุ๊บเราเริ่มรู้สึกแบบในใจของเราทุกคนในใจของเรารู้สึกว่าแบบ ไม่น่าใช่แล้วมันก็แบบมีความรู้สึกแบบว่าไม่น่าใช่มันไม่น่าใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็อธิบาย สักพักหนึ่งอะเราก็เลยบอกว่าอ๋อนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวได้ค่ะแล้วก็ฟังเขาว่าเออต้องทำยังไงแล้วก็ถามเขาว่าต้องแจ้งยังไงเหรอคะต้องแบบยังไงอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำนู่นนี่เนี่ยเสร็จแล้วอะสายมันตัด พอสายมันตัดปุ๊บเราก็ไม่ได้โทรกลับใช่เปล่าเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่น่าใช่แล้วอะไรอย่างงี้เออพอเสร็จปุ๊บโทรกลับแม่นางโทรกลับมันก็มีเบอร์โทรกลับซึ่งเป็นเบอร์ AIS เหมือนกัน ซึ่งดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราโหลดแอป Whoscall มาใช้ใช่เปล่าเราก็จะเห็นหมดเลยว่าเป็นเบอร์อะไรเพราะว่าช่วง2-3วันเนี้ยมีเบอร์มิจฉาชีพโทรเข้ามาหาเราคือเยอะมาก พอเสร็จ มีเบอร์อีกเบอร์หนึ่งโทรเข้ามาแล้วก็เป็นเสียงเดิมคือเสียงที่เขาบอกว่าเขาเป็นร้อยตำรวจโท เออแล้วเราก็เลยฟังแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อ เมื่อกี้สายมันยังไงเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยเออจะอะไรเพิ่มเติมไหมซึ่งเรามีความรู้สึกว่าถ้าเจ้าหน้าที่จริงๆอะคือเขาจะไม่โทรแบบนี้นะเว้ยเขาจะต้องแบบให้เราอะโทรไปใช่เปล่าเอออันนี้ก็คือแบบเป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่ะอาจจะแบบว่า เฮ้ย ไม่รู้ใช่เปล่าแต่ด้วยความที่แบบ อันนิดหนึ่งว่าสภาวะจิตกูก็นิ่งนิดหน่อย <laughs> เออ ใช่เปล่าเราก็เลยพอจะแบบรู้ไต๋พอเสร็จ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเจอตัวเองกับตัวคือช่วงอาทิตย์นี้ที่ผ่านมานะวุ่นวายกับอีนางมิจฉาชีพเนี่ยเยอะมากเลยว่าเราไปกู้เงินตรงนั้นกู้เงินตรงนี้มั่งแหละโทรไปหาคนรอบตัวมั่งคือเราไม่รู้เลยว่าไอ้การที่เราไป อยู่กับโลกโซเชียลหรือโหลดแอปหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่บนเว็บไซต์บางเว็บไซต์เราไม่รู้ว่ามันจะติดมาเมื่อไหร่ทุกคน